คือเด็กเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเขาจะกินแต่นม นมก็จะย่อยง่ายย่อยง่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเขากินผักกินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นกันทุกคนเลย ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าใจเย็นๆค่ะ คือต้องให้ระบบขับถ่ายของเขาเนี่ยปรับด้วยนะคะ แล้วก็เราอาจจะช่วยในเรื่องของอาหาร เน้นเรื่องผลไม้ อย่าทำให้เรื่องกินข้าวเนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัว ทำให้เป็นเรื่องสนุก คือถ้าเขาไม่กินหรือว่าเขาอิ่มแล้วอย่าบังคับไม่หมดก็คือแค่ไหนแค่นั้นเพราะทุกวันนี้เอ๋ก็จะให้ภูนั่งกินเป็นที่เป็นทาง พอเขานั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องทานข้าว คือถ้าวันไหนไม่ทานจริงๆเลยแล้วอาจจะหลอกล่อนิดหน่อยๆว่ามีหนังทรงหนังสือหรือว่าอาจจะเป็นอาหารที่มีการ์ตูนการ์ตูนหรือทำแบบว่าตกแต่งอาหารให้น่ากินแล้วก็ชวนให้เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะช่วยได้
โยเกิร์ตนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพตรงที่ว่าในร่างกายของเรานั้นจะย่อยโปรตีนจากนมนี้ได้ง่ายขึ้น รวมทั้งจะมีจุลินทรีย์สุขภาพที่เป็นประโยชน์ต่อการย่อยอาหาร การดูดซึมอาหาร และยังสามารถช่วยส่งเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยครับ สำหรับเด็กๆนะครับแนะนำกันง่ายๆเลยครับถ้าหากว่าเป็นเด็กที่อายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วนะครับโยเกิร์ตก็ทานได้เหมือนผู้ใหญ่ แต่ที่สำคัญควรจะเป็นโยเกิร์ตที่เป็นรสธรรมชาตินะครับเพื่อไม่ให้เด็กนั้นได้รับน้ำตาลที่มากจนเกินไป จนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัว ส่วนในเด็กเล็กนะครับอายุน้อยกว่าหนึ่งปีนั้นควรจะเป็นโยเกิร์ตที่ผลิตสำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะ ซึ่งก็จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตรวจสอบมีผ่านการวิจัยตามมาตรฐานเพื่อที่จะสามารถที่จะใช้สำหรับเด็กเล็กๆได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าหากเป็นโยเกิร์ตแบบถ้วยนะครับก็จะเหมาะกับเด็กที่อายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วรวมทั้งผู้ใหญ่ เนื่องจากว่าโยเกิร์ตส่วนใหญ่นั้นทำมาจากนมเต็มส่วน แต่ถ้าหากว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีนั้น การใช้โยเกิร์ตที่มาจากนมเต็มส่วนนั้น อาจจะมีปัญหาต่อการย่อยของโปรตีนนะครับ ถ้าหากว่ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการย่อยและการดูดซึมนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เด็กๆนั้นมีเรื่องของการแพ้โปรตีนในนมวัวได้มากยิ่งขึ้น ส่วนโยเกิร์ตที่เป็นแบบผงสำหรับเด็กเล็กๆนะครับเป็นโยเกิร์ตที่ผลิตมาเป็นพิเศษจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่และไม่มีปัญหาต่อเรื่องของกระบวนการย่อยและการดูดซึม รวมทั้งในเรื่องของการเกิดการแพ้โปรตีนในนมวัวสำหรับเด็กในกลุ่มนี้ด้วยครับ